สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ผมอ้นอัครวัฒน์ครับ
และผมไต้ฝุ่นตากเพชรครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Motor Channel นะครับ ครบเครื่องเรื่องยานยนต์นั่นเองครับ
ออกอากาศทางช่อง 7HD นะครับ วันพุธนะครับ เวลา 4 ทุ่ม 45 หลังจบรายการประเด็นเด็ด 7 สีครับ
นะฮะคุณฝุ่นครับ วันนี้เราโชคดีมากๆนะที่เราได้มาเจอกัน
ครับ
และเราโชคดีอีกด้วยที่เราได้ทำรายการนี้ด้วยกัน
ใช่
แต่ทำไมวันนี้เรามาทำงานด้วยกัน แล้วเราแต่งตัวไม่เหมือนกันครับ
คุณไม่อ่านไลน์ไง ผมไลน์หาคุณแล้วไง
<laughs> เอาครับวันนี้ฮะเป็นวันพิเศษมากๆนะครับที่ครบวนรอบครบ
ใช่
1 ปีแล้ว กับงาน Motor Expo 2024 นี้นะฮะคุณรู้เปล่าว่างานนี้เขาจัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่
41 ครับ
อ้าวทำไมคุณรู้อ่ะ
ผมอ่านป้ายออกครับ
<laughs>
แล้วก็ปีนี้เขามากับคอนเซปต์ครับ
ครับ
จิตวิญญาณแห่งนวัตกรรม ยานยนต์ล้ำอนาคตครับ ซึ่งอ้นก็จะสังเกตนะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่ารถ
ครับ
EV หรือรถไฟฟ้า 100% เนี่ยโตขึ้นเยอะมากๆเลย ซึ่งภายในงาน
ใช่
Motor Expo ในปีนี้เขาก็ขนรถจากค่ายแบรนด์ดัง
ครับ
มาให้ชมกันแบบฉ่ำๆคับคั่งเลยทีเดียวครับ
ครับและนอกจากรถ EV แล้วเนี่ยรถสันดาปรถไฮบริดก็ยังเอามาโชว์ในงานนี้อีกนะครับเถียงไม่ได้
ครับ
รถ EV มาแรงมากแต่ว่ารถสันดาปหรือว่ารถไฮบริดก็ยังมีนะภายในงานนี้ก็คือเอารถสันดาปแล้วก็รถไฮบริดเนี่ยที่มีเทคโนโลยีล้ำอนาคตตรงกับคอนเซปต์ของงาน
ใช่ ใช่
Motor Expo 2024 นี้เลยภายในก็มีอีกเยอะมากมาย
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เพื่อนอ้นพร้อมแล้ว
ครับ
เราไปชมพร้อมกันเลยครับ
ไปเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เราสองคนนะฮะก็เดินกันมาเกือบจะทั่ว
ใช่ครับเดินผ่านโซนรถมอเตอร์ไซค์มาแล้ว
ใช่ฮะเดี๋ยวเราจะไปทางเรือแล้วนะฮะ
ไม่ใช่
<laughs> ใช่
accessory ก่อนอยากจะลงน้ำอย่างเดียวเลย
คือภายในงานเนี่ยมันก็จะมีอ
ครับ
c เซสซอรี่ของรถยนต์เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กไม่ว่าจะเป็นเครื่อง
ใช่ ของแต่งต่างๆ
ต่างๆและที่เรามายืนตรงบูธนี้นั่นคือบูธฟิล์ม Lamina เนี่ยครับคุณผู้ชมครับฟิล์ม Lamina เป็นยังไงครับเพื่อนครับ
ก็ประเทศไทยของเราแดดร้อน
ฮะ
ยิ่งแบบเดี๋ยวนี้มี Panoramic Sunroof นี่เลยฟิล์ม Lamina ช่วยให้รถของคุณเย็นขึ้นได้ทันทีครับ
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักหรือว่าเราไปดูคอนเซปต์ของ Lamina กันดีกว่าครับเชิญครับ
ไฮไลท์ในงาน Motor Expo นะคะ เราก็ได้เตรียมสินค้าฟิล์มกรองแสงที่เป็นเซรามิกหลากรุ่นของทาง Lamina มาให้การดูแลลูกค้า แล้วก็ให้คำแนะนำลูกค้าสำหรับการเตรียมรถไปท่องเที่ยวนะคะ ก็เรียกว่าพระเอกของเรา Ceramatrix ก็มาเต็มที่พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษ แล้วก็มีเซรามิกน้องใหม่นะคะ ทั้ง Onyx แล้วก็ Iris ให้ลูกค้าได้เลือกใช้กัน รวมทั้งสุดท้ายเลยก็เป็นพี่ใหญ่ที่เปิดตัวมาก่อน ต่อเนื่องจาก Ceramatrix ก็คือตระกูล CM นะคะ ท่านที่สนใจในกลุ่มของฟิล์มเซรามิกนี่ก็เรียนเชิญแวะกันที่บูธของ Lamina ได้ค่ะสำหรับฟิล์มเซรามิกของ Lamina นะคะ แน่นอนว่าสิ่งที่เราเน้นมาตลอดก็คือเป็นฟิล์มเซรามิกแท้ตัวจริงค่ะ เน้นในเรื่องของประสิทธิภาพการกันความร้อนอย่างดียิ่งนะคะ การกัน UV เกือบ 100% ความทนทาน แล้วก็มืดนอกสว่างในนะคะ รวมทั้งไม่รบกวนสัญญาณดิจิทัลต่างๆด้วยค่ะสำหรับรถ EV นะคะทาง Lamina Film เองเรามีการพัฒนาสินค้าร่วมกับทางโรงงานมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะ เราออกเทคโนโลยีที่เรียกว่า Digital Boost ส่งเสริมการใช้สัญญาณดิจิทัลในทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็น smart car ทั้ง EV 100%หรือแม้กระทั่งเป็นไฮบริดต่างๆนะคะ ที่มีการอัปเดต ซอฟต์แวร์ต่างๆ ตลอดเวลาเนี่ยฟิล์มของ Lamina ที่เป็นเทคโนโลยี Digital Boost นั้นเนี่ยจะช่วยส่งเสริมการใช้สัญญาณดิจิทัลต่างๆ แล้วก็ไม่รบกวนสัญญาณดิจิทัลใดๆเลย ฉะนั้นให้มองหาสัญลักษณ์ Lamina Digital Boost ค่ะสำหรับทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงปลายปีแล้วนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญแวะมาเที่ยวงาน Motor Expo ที่ Challenger Hall กันนะคะ ก็เริ่มต้นวันนี้แล้วไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนะคะสำหรับ Lamina ของเราเองเนี่ยก็อยู่ที่ Challenger Hall 3 นะคะ เดินมาชมเทคโนโลยีรถยนต์ยานยนต์ใหม่ๆแล้วเนี่ยก็เรียนเชิญแวะมาที่ทางบูธ Lamina Film เราด้วย แล้วก็มีทีมเจ้าหน้าที่ของเราคอยให้คำแนะนำดูแลนะคะ นอกจากเรื่องของฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ Lamina แล้ว เรายังมีฟิล์มอาคาร แล้วก็มีอุปกรณ์อื่น ๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับรถยนต์เช่นทูเล่ด้วยแวะมาเยี่ยมชมกันได้นะคะ จะได้เที่ยวปีใหม่กันอย่างมีความสุขค่ะ
สำหรับเวลาของรายการ Motor Channel ครบเครื่องเรื่องยานยนต์เทปพิเศษในวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับ แต่คุณผู้ชมสามารถติดตามชมย้อนหลังได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok ครับ
ครับผมแล้วก็ฝากผลงานของพวกเราด้วยแล้วกันนะของอ้นแล้วก็ของไต้ฝุ่นนะครับในช่วง Star Dive นั่นเองนะครับแล้ววันนี้ครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ กลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่นะครับ ทุกวันพุธเวลา 4 ทุ่ม 45 นาทีทางช่อง 7 HD กด 35 แห่งนี้นะครับวันนี้ผมอ้นอัครวัตรครับ
และผมไต้ฝุ่นตากเพชรครับ
ลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
บ๊ายบาย